ถึงแล้วครับ ถนนคนเดินสะพานปลา โอ้ลมพัดมาแบบเย็นสบายมากเลย ตลาด อื้อหือ มีโต๊ะนั่งกินด้านริมทะเลด้วยยาวไปเลยครับเนี่ย ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกิน อาหารก็จะขาย หลากหลายครับ ใครอยากกินอะไรก็เดินดูเลือกได้เลย โอ้วันนี้มีปูม้าสดๆด้วย สองร้อยห้าสิบ
สั่งได้ค่ะ
อาหารทะเลถูกมากเลยครับ ตรงบริเวณด้านสุดของสะพาน เปิดเป็นเบียร์การ์เด้นแบบนี้ บรรยากาศสุดยอด มานั่งชิวๆเย็นๆได้เลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เดินอยู่ที่หัวหิน เป็นการมาหัวหินแบบปุบปับ ไม่ได้คิดอะไรแบบ เก็บเสื้อผ้าแล้วก็มาเลย พอดีตั้งใจจะมาหลายครั้งแล้ว หาข้อมูลร้านอร่อยๆไว้ ไม่มีโอกาสมาสักทีหนึ่งวันนี้ก็เลยอ่ะ ว่างๆก็เลยตัดสินใจมา มาเดินหาอะไรกินนิดนึง เพราะว่าเพิ่งมาถึงหิวมาก มาเจอร้านนี้ครับ ผัดไทยสูตรเพชรบุรี สั่งมาชิมสักจานหนึ่งลองท้องก่อนหิวมาก ผัดไทยกุ้งสด จานนี้ หกสิบบาทครับ อืม อร่อยครับ อร่อย อืม อร่อยจริง ร้านผัดไทยสูตรเพชรบุรี หัวหินห้าห้า อร่อยครับเพื่อนๆ มาหัวหินก็มาแวะดูนะครับผัดไทยเขาหกสิบบาทให้กุ้งสามตัวไม่แพง เดินหาอะไรกินต่อ ตรงนี้ก็เป็นโซนหนึ่งนะครับถนนแนบเคหาสน์ด้านหลังซอยหัวหินห้าสิบห้ากับหัวหินห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็จะมีตลาด ตอนนี้เดินทะลุซอยหัวหินห้าสิบเจ็ดเข้ามาครับ จะเดินหาร้านข้าวต้มปลา เคยจำได้ว่าในซอยเนี่ยมันจะมีข้าวต้มปลาขายอยู่ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก ห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับ ร้านนี้ครับข้าวต้มปลาเจ๊แมว ข้าวต้มปลาสองชามครับ ข้าวต้มปลาครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผสมในน้ำซุป อร่อยเลยน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาจะเผ็ดๆนิดๆ อร่อยจริงเพื่อนๆเนื้อปลาสดมากๆ ข้าวต้มปลาเจ๊แมวนะครับหัวหินห้าสิบเจ็ด ถ้ามาเที่ยวอยากกินก็ลองแวะมาดูได้จอดรถตามริมถนนด้านหน้าร้านได้เลย เดี๋ยวจะเดินต่อไปที่ถนนคนเดินสะพานปลาเป็นแลนด์มาร์คใหม่ เเขาเพิ่งเปิดได้เมื่อไม่นานเนี่ยนะถ้าที่ผมพอรู้ข้อมูล เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ถนนคนเดินสะพานปลามีที่จอดรถอยู่ด้านข้างค่าจอดเขาก็คันละห้าสิบบาท ถึงแล้วครับถนนคนเดินสะพานปลาเขาจะเปิดแค่วันเสาร์นะครับช่วงเย็นๆ เอารถเข้ามาจอดที่สะพานปลาก็ได้แต่ว่าดูแล้วมันคับแคบหาที่จอดด้านนอกดีกว่าหรือไม่ก็นั่งรถสาธารณะมาจะสะดวกที่สุด ช่วงเย็นๆอย่างนี้โอ้โหลมดีมากเลย คนก็มาเที่ยวพอสมควรครับ อากาศดีมากๆมีน้องๆมานั่งตกปลาด้วยครับ อันนี้ตกได้หรือเป็นเหยื่อเนี่ย
ตกได้
ตกได้เหรอ ตัวติดเดียวเนี่ยนะ <laughs> โอ้ลมพัดมาแบบเย็นสบายมากเลย ตลาด มีโต๊ะนั่งกินด้านริมทะเลด้วยยาวไปเลยครับเนี่ย ซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกิน อาหารก็จะขาย หลากหลายครับ ใครอยากกินอะไรก็เดินดูเลือกได้เลย โอ้วันนี้มีปูม้าสดๆด้วย สองร้อยห้าสิบ
สั่งได้ค่ะ
อาหารทะเลถูกมากเลยครับ โอ้โห มี คล้ายๆเบียร์การ์เด้นอยู่ตรงปลายสะพาน แต่ว่า ระวังอย่างเดียวครับ ฝนตก ถ้าฝนตกก็จบเลย แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่บอกเลยว่าอากาศดี บาร์บีคิวก็น่ากินครับ กล้วยปิ้ง อันนี้แซลมอนย่างครับ ไข่ปลาหมึก ยำแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นหอยเสียบ นี่ครับ ตรงบริเวณด้านสุดของสะพาน เปิดเป็นเบียร์การ์เด้นแบบนี้ บรรยากาศสุดยอด มานั่งชิวๆเย็นๆได้เลยครับ ตรงบริเวณด้านหลังตลาดเขาเวนคืนพื้นที่นะครับ ตอนนี้เปิดเป็นชายหาด มองจากสะพานปลาไปนี่ชายหาดสวยมาก นี่ครับบรรยากาศตลาดยามเย็น ข้าวโพดขายไงครับ
ฝักละยี่สิบห้าบาทค่ะ
เอาฝักหนึ่งครับ
ได้ค่ะ โรยเกลือไหมคะ
ไม่ต้องครับ
ขอบคุณค่ะ ทำช่องไหนคะพี่เนี่ย
อ๋อ ช่องเล็กๆครับ YouTube หนึ่งเก้าห้าศูนย์
อ่าชื่อ
TV
หนึ่งเก้าห้าศูนย์นะคะ จะได้ไปติดตามให้
ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ซื้อข้าวโพดย่างมากินครับ โหบรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆดูลม เนี่ยโอ้โหลมพัดมาแบบเย็นฉ่ำเลย ข้าวโพดย่างครับหรือเขาเรียกข้าวโพดปิ้งก็ไม่รู้ สั่งปลาหมึกย่างมาสองตัวครับ ตัวละสิบห้าบาท กินกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอย่างแซ่บ กลับมาถึงที่พักแล้วนะครับ คืนนี้เราพักที่นี่ครับ Hop Inn หัวหิน มาดูห้องพักครับ ไซส์ โอเคเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอวางของนิดนึง อันนี้ห้องอะไร มีระเบียงให้ครับ ไว้ตากเสื้อผ้าตากอะไรได้ ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่น สะอาดครับ จัดว่าโอเคครับเพื่อนๆ เรา ได้ห้องนี้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท มีที่ นั่งทำงาน โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า